ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ ในอีเวนต์ Pony แห่งการเต้นนะคะ ที่มี PinkiePie ของเราเป็นตัวหลักในอีเวนต์นี้นะคะ เราก็เพิ่งถึงขั้นที่สองนะคะ พลังของเราอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เราก็ยังไม่ผ่านขั้นที่สองเลย แล้วก็ยังไม่ถึงครึ่งทางด้วย เพราะว่าเพิ่งจะมากดนะคะ ช่วงเย็นไม่ได้กดเลย แต่ก็อัดคลิปช้าด้วย ก็ขอโทษที่มาช้านะคะ ช่วงนี้ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะทุกคน ก็เลยมาไม่ตรงเวลา นี่นะคะ กดเสร็จแล้วก็ยังไม่ถึงครึ่งอยู่ดีนะคะ แต่คิดว่าจะพยายามให้ผ่านขั้นที่สองก่อนเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้นะคะ น่าจะผ่านอยู่ แล้วก็วันนี้มีอีเวนต์ อ่า ไม่ใช่อีเวนต์ มีโพนี่มา อ่า ไม่ใช่โพนี่ มีคิรินมาโรงแรมของเรานะคะ เป็นคิรินน้ำตาลแดง ถ้าซื้อด้วยเพชรเลยโดยที่ยังไม่ได้ อ่า ให้โทเทมหรือว่าพวกผลึกต่างๆเนี่ย จะต้องซื้อด้วยเพชรห้าร้อยเพชรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ผลึกเวทมนต์ไป เหลือ สี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วเราก็จะไปรับพวก อ่า โท โท อ่า โทเค็นนะคะ จากโพนี่ที่เราส่งไปทำ quest นะคะ นะคะ เสียงก็หลง อะไรกันเนี่ย โอเค แล้วเราก็จะส่งโพนี่ไปทำ quest ต่อนะคะ นี่ นำมาด้วยลูกโลกนะคะ ลูกโลก ไม่ใช่โทเทมสิ เราพูดผิดเป็นโทเค็นนะคะทุกคน หาลูกโลกมาให้ได้สิบอัน เราได้เก้าอันแล้ว เอ้ย อ่า เราได้หนึ่งอันแล้ว เหลืออีกเก้าอันนะคะ แล้วก็ ลูกโลกเสร็จแล้วเป็นม้วนคัมภีร์ใช่ไหม ม้วนคัมภีร์ต้องหาสิบห้าอันเลยนะ เราเพิ่งได้มาสองอันเองนะคะ โอกาสก็กลางๆนะคะ สีเหลืองคือโอกาสกลางๆในการที่จะได้มา ส่วนลูกโลกเนี่ยเป็นสีเขียวก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่จะได้นะคะ ที่จะ drop มา โอเค เวลาก็ให้เวลามาหกวันนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกห้าวันกับอีกสิบแปดชั่วโมงแล้ว แล้วก็ซุ้มประตูเทศกาลระยิบระยับ หกสิบเพชรนะคะ ขายที่แคนเทอรอส เดี๋ยวเราค่อยซื้อละกันตอนใกล้ๆวันสุดท้ายนะคะ เผื่อมีลดราคาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ได้รับคะแนนในมินิเกมเหมืองคริสตัลนะคะ ก็ไปเล่นให้ได้ หกหมื่น เชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเล่นแป๊บเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นเนาะ ก็เท่านี้นะคะ โพนี่ที่มาโรงแรม ซึ่งคิรินน้ำตาลแดงเนี่ย มีในคอลเลกชันคิรินด้วยนะคะ นี่เลย คอลเลกชันนี้ คิรินน้ำตาลแดงนี่ไง ตัวข้างล่างทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็คิรินอนาคตช่างเจรจาอยู่ในเจาะลูกโป่งหลวง มีใครเจาะได้แล้วบ้างคะ เรายังไม่ได้เลยนะทุกคน เราเกลืออีกแล้ววันนี้ คูลดาวน์อีกสิบเจ็ดชั่วโมงกว่านะคะ จะสิ้นสุดในอีกสองวันสิบเอ็ดชั่วโมง เราก็มีโอกาสเจาะอีกแค่ประมาณสองครั้งนะคะ ไม่รู้จะได้มาไหม ไม่หวังอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เราไปทำแก๊สหลอมรวมไว้เมื่อวานนะคะ เราลืมไปรับ เราจะมารับกันตรงนี้เลยละกัน รับไป รับไปอีกสิบนะคะ แล้วเราจะไปเจาะลูกโป่งหลอมรวมกันดีกว่า เผื่อได้อะไรดีๆเจ๋งๆ ไปกันทุกคน ไปเจาะ เจาะนี้กันก็ได้ เผื่อโชคดีได้เพชรนะ อ่า เกลือเรียบร้อย นี่มีแปดสิบเจ็ดอันเลยนะคะ เราจะไปเจาะละ ดูซิเราอยากได้อะไร อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกลือนะคะ จะล้านหรือโพนี่ก็มาเลย มา เออ ของตกแต่งมาละหนึ่ง ของตกแต่งมาอีกหนึ่ง โอเค ของตกแต่งล้วนนะคะ เรียกว่าเกลือก็ได้ทุกคน เฮ้ย เราไม่มีโชคเลยจริงๆตรงนี้ ยิ่งเล่นโชคยิ่งหายนะเกมโพนี่เนี่ย แล้วก็ อีเวนต์ โซเชียลนะคะ อ่า อีเวนต์เราอยู่อันดับที่ห้าสิบเก้านะคะ อีเวนต์โซเชียล เกมเต้นนะคะ ยังอยู่ใน top ร้อยห้าสิบอยู่ เราน่าจะได้แน่ๆเลย แต่เราจะเล่นให้ได้เลย แล้วก็ อีเวนต์ท้องฟ้า พลังงานเต็มแล้วนะคะ เรา ถ้าเราไปเล่นมันก็น่าจะขึ้นอีก ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สามสิบสี่ เดี๋ยวปิดคลิปเราก็จะไปเล่นต่อนะคะ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาอัพให้ดูแค่นี้ว่าเราเล่นมาถึงนี่แล้ว ก็เกือบครึ่งทางของขั้นที่สองแล้วนะคะ อีเวนต์นี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่ามันไม่มี rank อ่า community rank ให้เราแข่งไปสู้กับคนอื่นนะ อันนี้เราก็แค่สู้กับตัวเองเลย อ่า จัดการเวลาให้ได้นะคะ เข้ามากดทุกๆสองชั่วโมงจะดีที่สุดนะคะ มันจะได้แน่ๆ สองชั่วโมงนะ คือตอนนอนก็นอนยาวๆก็ได้ แต่ว่าอย่านอนยาวเกิน เจ็ดแปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเวลาหนึ่งวันนะมันจะเสียไปเยอะ มันจะทำให้ได้กดน้อยครั้งนะคะ ก็นอนสัก หกเจ็ด ชั่วโมงก็พอนะทุกคน หรือว่าใครขยันมากๆก็นอนๆอยู่แล้วก็ตื่นมากดทุกสองชั่วโมงสามชั่วโมง ใครตื่นมาฉี่ก็มากดก็ได้นะคะ ก็นั่นแหละ เพราะว่ามันไหนๆก็เป็นวันหยุดอยู่แล้ว ทุกคนก็ฟรีสไตล์แล้วแต่ทุกคนเลย ส่วนโพนี่มาลดราคานะคะ ของเราในโพนี่วิวมีอดีตวันเดอร์โบลขนงอก ไม่ซื้อแน่นอนไม่สนใจเลย เราไม่ซื้อ Shining Light และบอนดินะคะ สวยอยู่ แต่ว่าแพงไม่พอนะคะ Nimbus Dash ก็งั้นๆนะคะ ไม่มีตัวไหนอยากซื้อเลยนอกจาก Comet Tail นะคะ เราอยากได้ Comet Tail ที่สุดแล้วในนี้ แล้วก็มีสมุนของคาบาเลรอน เบลล่าบีท โพนี่ชาวเมืองแผงคอเนียบ อันนี้อยู่ใน อยู่ในหีบนะคะ โพนี่ชาวเมืองแว่นเก๋ แกมป้าทับ อ่า แกมป้ากับ คอร์สนักเชิดหุ่น เอทพอยต์ ด็อกเตอร์ฟอร์น่า อธิการเนเซ อันนี้ก็ผู้ช่วยในอีเวนต์นะคะ แล้วก็แยกมีน่า ในโพนี่วิว ไม่มีร้านค้ามาลดเลย ในไร่แอปเปิลมีแบ๊บซีด แล้วก็ควายจริงจังนะคะ ครูททาวก็ไม่มี แคนเทอรอสนี่ไง มีซุ้มประตูเทศกาลนะคะ ที่ต้องซื้อแน่ๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัวละครที่มาโรงแรม เราก็ต้องเสียเพชรซื้อนะคะ แล้วก็เจ้าของร้านขายของเก่า ตัวนี้ก็บ้านสวยอยู่นะ ตัวเนี้ย แล้วก็คริสตัลเอ็มพายไม่มี เผื่อใครอยากดูบ้านตัวละคร เดี๋ยวเราจะให้ดูในตัวที่เราสามารถซื้อแบบปลอมๆได้นะคะ มาดูนิมบัสแดดกัน อ่า ตัวนี้แปลว่ามีบ้านแล้ว ไม่มีบ้านใหม่ โพนี่โปโลอันธพาลดูสิ โห บ้านดีนะตัวนี้ โพนี่โปโลอันธพาล บ้านสีม่วง เหมือนปราสาทเลย แต่เราไม่ยังไม่ซื้อหรอก เราจะเก็บเพชรไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้อยากได้มาก โจรเถื่อนคาบาเลรอน ไหนดูซิ อ่า อันนี้แปลว่ามีบ้านแล้ว คอเมตเทล อ่า เป็นบ้านฟางธรรมดานะคะ ใครอีก ใครอีก สมุนคาบาเลรอน อ่า นี้มีบ้านแล้ว เบลล่าบีท มีบ้านแล้ว โพนี่ชาวเมืองแผงคอเนียบ โอ้ อันนี้บ้านเป็นแบบนี้นะคะ บ้านก็ธรรมดาอยู่ แล้วก็เลยเลยเลย โพนี่ชาวเมืองแว่นเก๋ อ่า บ้านหลังเดียวกันเลยแน่ๆ สองตัวนี้ มาดูซิใครอีก แกรมป้ากับ อันนี้มีบ้านแล้วก็น่าจะเป็นบ้านกิฟฟอนนะคะ ครอสนักเชิดหุ่น หูบ้านดี น่าสนใจอันนี้ บ้านมีหุ่นเชิดขยับได้ด้วย เก๋อยู่ ใครเพชรเยอะซื้อเลยนะ เราอยากได้เหมือนกันแต่ว่า เรายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อดีไหม เอ็ดพอยต์ อ่า บ้านธรรมดานะคะ อันนี้ เอ็ดพอยต์ ใครอีก ใกล้หมดยัง ด็อกเตอร์ฟอร์น่า อันนี้มีบ้านแล้ว อธิการเนเซเราไม่สามารถทำได้นะคะ เพชรเยอะ ต้องใช้เพชรเยอะเกินนะ อ่า แยกมีน่า เราก็ยังทำไม่ได้ ไร่แอปเปิล มาดู อ่า เดี๋ยวเราไปไร่แอปเปิลก่อนเพื่อความ เออ เดี๋ยวเรากดอันนี้ก่อนดีกว่า เผื่อได้เพชรมาเพิ่ม จะถึงสามร้อยห้าสิบไหมนะ เฮ้ย สามร้อยสี่สิบเก้าว่ะ สามร้อยสี่สิบเก้ามา ขออีกสักสองเพชร ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวลองไปคอกสัตว์ดูทุกคน เผื่อได้เพชรมาเพิ่ม อุ้ยหมูน่ารักอะ หมูน่ารักจริงๆ ให้เพชรเลยเนี่ย พอ นี่ไง ได้มาสามห้าสอง ได้เพชรมาเพิ่มแล้วนะคะ จิ้มจิ้ม จิ้ม ไม่มีเพชรเลย มาดูค่ะ มาดูบ้าน แบบซีด อ่า ตัวนี้บ้านเดิม ควายจริงจัง ห้าสองห้า เราไม่สามารถนะคะ ไปต่อที่ แคนเทอรอสใช่ไหม แคนเทอรอสมีใคร มีเจ้าของร้านขายของเก่า นี่ ไม่พอนะคะ พื้นที่เราจะไปหาที่ไหนดีนะ ที่จะลองวางบ้านได้นะคะ น่าจะใช้สี่คูณสี่ อันนี้เลยแล้วกันง่ายๆ เก็บอันนี้เข้าไป หัดชึบ วาง ไม่ใช่วางอันนี้สิ อันนี้เราเคยมีแล้วนะคะ หน้าต่างสามัคคีเราวางไว้ตรงนี้ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ อ่า เรามาดูบ้านของเจ้าของร้านขายของเก่ากัน นี่บ้านสวยเด้อ ใครอยากได้ก็ได้ เฮ้ย ใครอยากได้ก็ซื้อนะคะ เนี่ย โอเค วางเหมือนเดิมก่อน ไอ้น้ำแข็งอยู่ไหนนะ เซ็งมากเลยแคนทารอสเราเต็มแล้วเราแต่เราก็ขี้เกียจจัดใหม่แล้วด้วยนะ นี่ทะเลสาบน้ำแข็งวางไปโอเค ไปคริสตัลคริสตัลมีไหมนะ เหมือนจะไม่มีใช่ไหมคริสตัลเอ็มพายไม่มี เราไปโพนี่วิวกันต่อดีกว่านะทุกคน ตัวที่เรายังไม่ได้ลองวางบ้านนะคะ ที่เราเพชรไม่ถึง ไหนมาดูซิที่โพนี่วิวของเรา อันนี้อดีตวันเดอร์โบออกมีบ้านแล้ว ใครนะที่เราเพชรไม่ถึง สามร้อยนี่ไง อุ้ยบ้านดีอีกแล้ว อุ้ยมีแต่ตัวบ้านดีๆอ่ะ น่าสนใจแล้ว ตอนแรกเราไม่สนใจจะซื้อสักตัวเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องเก็บเพชรไว้ซื้อไอ้ของตกแต่งในแคนโทลอสด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะต้องทำ quest โรงแรมเพื่อเอาตัวคิรินนะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มาลองวางบ้านให้ดูแบบปลอมๆ วางแบบปลอมๆก็คือไม่ได้วางและไม่ได้ซื้อนะคะ ให้ดูว่าประมาณว่า เออ ตัวนี้บ้านเป็นยังไงนะคะ สำหรับใครที่เพชรไม่ถึง ไม่สามารถทำการซื้อปลอมแบบเราได้ เราก็ทำให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็ไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอัพคลิปใหม่ว่าเราไปถึง stage ไหนนะคะ ถ้าได้มาอีก ยี่สิบ เพชรเราก็จะได้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าเพชรเลยนะเนี่ย ไม่แน่เราอาจจะซื้อบ้าน อ่า ซื้อโพนี่สักตัวนะคะ ตัวที่บ้านสวยๆน่าสนใจ โอเค วันนี้ก็จบคลิปเลยแล้วกันนะคะ เราจะปิดคลิปเลยตรงนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยนะคะ เนี่ยถึงครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสู้ต่อนะคะ ในอีเวนต์มินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งและเกมเต้น แล้วก็ทำ quest โรงแรมนะคะ โดยการไปเล่นเกมเหมืองคริสตัลนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ